สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกท่านครับ ผมก็ยังอยู่ที่เชียงใหม่นะครับผม คาดว่าพรุ่งนี้วันอังคารจะออกเดินทางนะครับผมก็กะว่า จะไปที่ลำพูนแล้วก็ลำปาง แล้วก็แพร่อุตรดิตถ์นะครับผมย้อนกลับไปที่พิษณุโลก ที่เชียงใหม่นะครับผมของค่อนข้างจะหายากนะครับผม ถึงแม้จะเป็นสนามพระที่มีเซียนเยอะก็จริงนะครับผม หากมาเซียนบางท่านก็เปิดราคาแพงนะครับแพงเวอร์จน เช่าหากันไม่ได้นะครับผมนะ ก็เลยคิดว่า จะออกเดินทางแล้วนะครับผมวันนี้มีพระสามรายการครับผมหาหาได้น้อยครับผม เนื่องจากว่าเปิดกันแพงราคาเวอร์ หูดับตับไหม้เลยนะครับผม ถ้าเปรียบเทียบจากกับ พิษณุโลกแล้วพิษณุโลกค่อนข้างจะ มาตรฐานกว่าเนื่องจากว่าพิษณุโลกมีคนเดินทางไปเยอะนะครับผมเซียนในละแวกที่ นครสวรรค์ สุโขทัยหรือว่าตราดหรืออุตรดิตถ์นะแม้กระทั่งมาจากเพชรบูรณ์และพิจิตรก็จะมารวมตัวกันที่นั่นนะแล้วก็ ค่อนข้างจะมีของให้เลือกเช่าหา ค่อนข้างจะเยอะแล้วก็ยังมีตลาดนัดคลองถม ตอนเย็นๆนะครับผมให้ได้ให้ได้เดินเช่าพระ หากันนะครับผมที่นี่เขาไม่มีครับผมก็มีแต่ช่วงเช้าอย่างเดียวนะครับผม ก็เดี๋ยวคงต้องได้เดินทางนะครับผมวันนี้ผมมีสมเด็จวัดระฆังนะครับผมแล้วก็มี หลวงพ่อเงินนะครับผมมีซุ้มกอพิมพ์ ขนมเปี๊ยะนะครับผมเป็นพิมพ์กลางนะครับผม ก็เรามาเริ่มต้นที่ดูพระสมเด็จกัน ก่อนเลยนะครับผม นี่คือพระสมเด็จที่ เห็นองค์ที่เห็นอยู่ในมือนี้นะครับผมก็เป็นพิมพ์ใหญ่ เกศทะลุซุ้มค่อนข้างจะเป็นองค์ เขาเรียกว่ายุคปลายแล้วนะครับผมแต่ก็เนื้อหาพิมพ์ทรงมาตรฐานนะครับผมมีความสวยงามนะครับพิมพ์ มาตรฐานนะครับผมสวยนะครับเห็นไหมเส้นบังคับแม่พิมพ์เห็นชัดเจนนะครับผม แม้กระทั่งเส้นด้านบน หรือว่าเส้นม้วนขนมจีนที่มีเอกลักษณ์นะครับผมหรือเส้นซุ้มผวายนี่ หรือบางท่านก็จะเรียกหวายผ่าซีกนะครับผม ใบหน้าทรงผลมะตูมเกศทะลุซุ้มเห็นไหมครับ อ่าเห็นไหมทรงวงแขน ลักษณะพุทธศิลป์นะครับผมจะ เป็นระเบียบเรียบร้อยมากกว่ายุคต้นนะครับผมยุคต้นก็จะค่อนข้างจะ แตกต่างกันอยู่พอสมควรนะครับผม บางท่านก็บอกว่าเกศยุค กลางๆหรือยุคต้นๆเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยตรงนะครับผมจะเป็นเกศคดบ้างเกศอะไรบ้างนะถึงแม้จะเป็นบางองค์ที่เป็นพิมพ์เกศทะลุซุ้มก็ ถือว่า ไม่ตรงคมซะทีเดียวนะบางท่านในบรรยายบอกไว้หรือว่าตามตำราได้บอกไว้อย่างนั้น นะครับผมแต่นี่นะครับผมนี่คือ พิมพ์ใหญ่นะครับผมเกศทะลุซุ้ม อ่านี่เห็นไหมครับเกศก็แทงเข้าไปในซุ้มทะลุซุ้ม ภาษาเซียนรุ่นครูบาอาจารย์ บอกไว้อย่างนั้นนะครับผมแต่ไม่มี ที่บอกว่าเกศพาดซุ้มอะไรทำนองนี้นะครับผมจะไม่มีนะครับผมในยุคนั้นไม่มีใครเรียกว่าเกศพาดซุ้มนะครับผม อ่า แล้วลักษณะแขนเห็นไหมครับโยเอียงตามลักษณะนะครับผม แม้กระทั่งฐานสิงห์ฐานสำเภาเป็น สมาธินี่ สมาธิราชฐานสำเภาฐานสิงห์และฐานไม้หมอนนะครับผมก็นี่เราเมื่อเราพิจารณาองค์ทรงพิมพ์ได้ ตามหลักเกณฑ์แล้วเราก็จะส่องดูเนื้อหานะครับก่อนอื่นก็พลิกมาดูที่ด้านหลัง นะครับผมเราจะเห็นมวลสารพระ องค์นี้นี่โอ้ หนาแน่นกระจุกตัวพระองค์นี้นะครับผมจัดว่าเป็นผิวเดิมอยู่นะครับผมยังไม่ผ่านการล้างแน่นอนนะครับผมยังไม่ผ่านการทำความสะอาดแล้วก็ไม่ได้ลงรักไว้ด้วยนะครับผมแต่ เหี่ยวย่นลักษณะ การเหี่ยวย่นของพระนี่นะครับผมถูกตามตำราของเซียนนะครับเดี๋ยวเราจะซูมดูที่เนื้อหากันดีกว่านะครับผมว่า เนื้อหาเป็นยังไงนะครับเมื่อเราพิจารณาที่พิมพ์ได้แล้วเราก็มาพิจารณาที่เนื้อหา นะครับผม ผมจะทำการซูมโดยระบบกล้องนะครับผม มาโครนะครับผมก็จะให้ความละเอียดที่สูงสุดนะครับผม แล้วก็เถิบขึ้นเข้ามาดูใกล้ๆนะครับผมเห็นไหมครับเราจะเห็นลักษณะพิมพ์ มีรอยเหนอะของพิมพ์นะครับผม อ่าเขาเรียกว่ารอยเหนอะของแม่พิมพ์นะครับผม ติดแล้วก็จะเห็นมวลสารอยู่บ้างนะครับผม ถึงไม่มากแต่ก็มีให้เราเห็นนะครับผม นี่เห็นไหมครับ ใบหน้าทรงผลมะตูมได้สวยมากนะครับผมมีเม็ด อ่ามีเม็ดมวลสารขึ้นให้เห็นนะครับผม อ่าแล้วก็รอยเหนอะ ของพิมพ์ นะครับผมมี ลักษณะแขนนะครับผม อ่าแล้วก็คราบนี่คือ นี่คือเอ่อความเก่านะครับเราดูตรงตรงขอบขอบนี่คือคราบความเก่าแบบดั้งเดิมนะครับผมเส้นขนมจีนม้วน แล้วก็ซ่อนลึกเข้าไปเห็นไหม ลึกเข้าไปในใน ใน ฐานในพื้นของพระนะครับผม อ่าแล้วก็เราจะเห็นเม็ดมวลสารอยู่หนึ่งเม็ดนี่นะครับผม อ่านี่เห็นไหมครับเราเมื่อเรา พิจารณานะครับผม อ่าแล้วก็เห็นฝ้านวลนะครับผมบางท่านเรียกว่า นวลคาบเบ้านะครับผมบางท่านก็จะเรียกว่าคาบผง คาบ ฝ้านะครับผมขึ้นฝ้า บางท่านก็จะเรียกแบบนี้นะครับผม เป็นอันนี้เป็นการเรียกเฉพาะบุคคลเฉยๆหรอกนะครับผม สุดแท้เห็นไหมครับเราจะเห็นมีมวลสารนะ พระเนื้อพระมีความนวล นะครับผมฐานไม้หมอนที่ฐานล่างสุดนี่ตรงกลางยุบเข้าไป เห็นไหมอันนี้มีมวลสารมวลสารนะ นี่มีเม็ดหนึ่งนะครับผม ส่องส่องรู้แล้วน่าจะเป็นที่ เม็ดข้าวสุกหรือเม็ด มวลสารที่เป็นดอกไม้ที่ท่านนำมารวบรวมนำมา มาบดนะใส่นะครับผม เห็นไหมครับเมื่อดูด้านข้างพระองค์นี้คลาสสิกมากนะครับเมื่อได้เห็นด้านข้าง อ่านี่เห็นไหมครับยังมี ความ เอ่อเป็นเนื้อพระที่ มีมวลเห็นจะเห็นมวลสารแล้วนะครับผมทีนี้เราพลิกมาดูด้านหลังนะครับผมทีนี้เรา เอ่อเราเห็นชัดเจนเลยนะครับผมมวลสารขึ้นสวยงาม อ่าแล้วก็เป็นพระที่สมเด็จที่น่ารักหนึ่งองค์เลยนะครับผมเห็นไหมครับเขาซอกความเก่านะครับผม อ่าตรงนี้มีซอกความเก่า นะครับผม อ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับผมวันอังคารผมก็คงจะนัดเจอกับลุงนะครับผม อ่าที่เคยคุยกันไว้นะครับผมเผื่อได้ พระจากแกบ้างนะครับผม เห็นไหมครับนี่คือเนื้อหาเก่าๆข้นๆนะครับผม เนื้อหาลึกๆข้นๆนะครับผมนี่ นี่ ทั่วองค์พระเราจะเห็นทั้งมวลสารนะครับผมแล้วก็เนื้อของพระสมเด็จ นะครับมวลสารยุคปลายๆนะครับผมจะน้อยหน่อยนะครับผมจะไม่เหมือนยุคกลางหรือยุคต้นนะครับผมนี่เห็นไหม เราเห็นรายละเอียดความเก่าแบบ เออนี่ นี่คือเนื้อหาและมนต์เสน่ห์ของพระสมเด็จองค์นี้นะครับความเก่าด้านหลังนี่สวยมากผมชอบด้านหลังนะครับผมเมื่อด้านหลังนี่รู้สึกส่องแล้วเป็นธรรมชาตินะครับผม ส่องแล้วสวยมีเอกลักษณ์นะครับผม แต่ผมมันจะลดขนาดลงนะครับผม เห็นไหมครับเนี่ยด้านหลังเขา นะครับผมมีเอกลักษณ์ความสวยนะครับผมมี ส่องแล้วนะครับผมดูแล้ว อ่ามีความสวยงาม นะครับผมน่าค้นหาพระแบบนี้นะครับผมและด้านหน้าเขาถูกพิมพ์ด้วยที่สำคัญนะครับผม ดูแล้วนะครับผมละมุนตาดูแล้ว เกิด เกิดชอบอ่ะ เห็นไหมครับผมดูแล้วพระองค์นี้นี่ มีมนต์เสน่ห์เหลือเกินอยากจะหากรอบดีๆใส่แล้วก็เก็บไว้นะ ไปอย่างนี้ไว้ดูไว้ศึกษาถึงเนื้อหา ของพระนะครับผมถึงแม้จะเป็นพระยุคปลายแล้วก็จริงนะครับผมแต่ ความสวยของพระนี่ยากที่จะลืมลงนะครับผมลักษณะพระจะแอ่นหน่อยนึงนะนี่คือพระเนี่ยเอาไปตากแดดนะนะครับผมเห็นไหม อ่าเขาแห้งธรรมชาตินะครับผม อ่าเขาตากแดดนะเราเอาของไปตากแดดไว้ก็จะมีบิดมีเบี้ยวบ้างอย่างเช่นเราตากขนมกล้วยเอ่อกล้วยไข่นะกล้วยตากนะลักษณะก็จะบิดเบี้ยวนะครับผมพระก็เช่นกันถึงแม้จะเป็นมีมวลสารหลากหลายชนิดมารวมกันแต่เวลาไปตากก็มีบ้างนะที่โยที่เอียงหรือที่บิดนะครับผมอ่าอันนี้เป็น ธรรมชาตินะครับผมที่สร้างมานะครับผม เห็นไหมครับดูด้านหลังแล้วพิจารณาด้านหลังพระองค์นี้สวยมากที่ด้านหลังเห็นไหมอ่าเมื่อเราเราเราพิจารณาด้านหลังเห็นไหมครับฝั่งนี้โตเห็นไหมอ่านี่โตพระอัดด้วยมือนะครับผมถึงแม้จะเป็นยุคปลายแล้วก็จริงก็ยังอัดด้วยมือนะ อ่า คือพระสมเด็จนะเขาพิมพ์ด้วยมือทั้งหมดนะครับผมเขาไม่ได้พิมพ์ด้วยเครื่องนะครับผมมาดูด้านหน้า อ่าเมื่อเราดูด้านหน้า เราก็ยังพิจารณาว่าเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าอยู่นะครับผมเหมือนจะเป็นสี่เหลี่ยมที่เท่ากันนะครับผมแต่ความจริงด้านล่างเขาจะเล็กกว่านิดนึงนะครับผมด้านบนก็อ่า ใหญ่กว่านะครับผมเนื่องจากว่า เขาตัดไม่ชิดนะถ้าบางองค์ก็ตัดชิดพิมพ์ก็มีนะครับผม แต่การคำนึงถึงพิมพ์พระเนี่ย เห็นไหมครับพระที่พระอัดด้วยมือเราก็จะเห็นรูปทรงที่มัน แตกต่างไม่เหมือนพระที่พิมพ์ด้วยเครื่องนะครับผมพระที่พิมพ์ด้วยเครื่องรูปแบบก็จะเป็นบล็อกมาตรฐานนะครับผม ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราถัดมามาดูหลวงพ่อเงินองค์นี้สวยแล้วก็เป็นพิมพ์นิยมนะครับผม จัดว่าเป็น ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเรา ค่อยๆดูกันนะ เดี๋ยวผมจะทำการซูมขึ้น เดี๋ยวผมซูมขึ้นให้ดูสวยๆนะครับผม นี่ เป็นพิมพ์นิยม A นะครับผมไม่มีมือรองนะครับผมพิมพ์นิยม A ไม่มีมือรองแล้วก็ จะไม่มีไม่เห็นวงตาพระอินทร์นะครับผมแต่มีเส้นตรงนี้นะครับบางองค์ก็จะเห็นตาพระอินทร์นะครับผมบางองค์ก็ไม่เห็นตาพระอินทร์นะครับผมแต่ด้านหลังขีดนี่ด้านหลังต้องขีดนะ อ่าอันนี้พิมพ์นิยมนะครับผม แต่จริงตาพระอินทร์มีอยู่เห็นอยู่นะครับผมแต่ว่าไม่คมชัดมาก นะครับผม ถ้ามีตาพระอินทร์คมๆนี่ ค่อนข้างจะพบเจอน้อยมากแล้วนะ เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็มีเส้นเนาะ ก็จะมีเส้นอยู่ตรงนี้อีกปลายเท้านะครับผม แต่ลักษณะนะครับผมเนื้อหา เห็นไหมครับความเก่านะครับผม ลักษณะตานะครับผมเป็นครึ่งเสี้ยวพระจันทร์นะครับผม ชายจีวรนี่คมพวกนี้คมเป็นสัน เห็นไหมครับ คมเป็นแท่งเป็นสันขึ้นมาเลยนะครับผมแม้กระทั่งหน้าอกเนี่ยนูนเป็นลูกซาลาเปานะครับผมหน้าผากนะครับผม เห็นไหมครับองค์นี้เป็นพิมพ์เศียรกลมอีกหนึ่งเขาก็เรียกว่าเป็นพิมพ์เศียรกลมนะครับ ผม เห็นไหมครับนี่รอยย่นของโลหะตั้งแต่เป็นตั้งแต่ตอนเทนะครับผมเนื่องจากว่าโลหะอาจจะแข็งตัวก่อนนะครับผมก็เลยทำให้มีร่องรอยนะครับผม แต่ก็ต้อง บางองค์นะครับผมอาจจะหล่อแล้วนะเต็มองค์ก็มีแต่ส่วนใหญ่แล้วเราต้องเห็นรอยเดือดหรือว่ารอย ย่นของโลหะนะครับผม โลหะ ยิ่งมีอายุสูงมากนะครับผมโลหะก็จะจะมีการหดตัวมีการย่นนะครับผมก็ เหมือนเราเอา สิ่งของบางอย่างนะครับแม้กระทั่งรถเรานี่แหละรถเนี่ยตากแดดไว้เป็นเวลานานก็มีย่นมีแตกนะครับผม คำว่าโลหะที่ตึงเนี่ย เซียนหมายถึงว่าผิวของผิวพระเนี่ยแห้งสนิทตึง นะครับผมตึงแล้วก็แห้งสนิทนะครับผมจึงเรียกว่าผิวตึงดีผิวแห้งดี นะครับผมนี่นี่โลหะเขาแห้งสบายแล้วนะครับผมองค์นี้นะ ขึ้นลายมุ้งแล้วนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะซูมให้ดู นะครับผมว่ามีลายมุ้งนะครับดูก้นเลย เห็นไหมครับมีร่องรอยช่อนะครับผมมา เห็นไหมครับร่องรอยการช่อนะครับผมแล้วก็ เสมอนี่เห็นไหมครับ พิมพ์นี้นะครับตรงกับพิมพ์ที่ทางวัดได้ถ่ายรูปแล้วก็ อยู่ข้างฝาผนังที่แปะอยู่ข้างฝาผนังนะครับผม นี่คือพิมพ์ที่ตรงนะครับผมพิมพ์ที่ตรงตามตำรา นะครับผมแต่ตามหนังสือตามตำรา พิมพ์พระหล่อโบราณ นะครับมีจุดละไม้คล้ายคลึงกันแต่ เป็นที่แน่นอนว่าไม่เหมือนกันทุกองค์นะ นะครับองค์นี้มีเส้นมือวิ่งชนกันนะ นี่นี่เซียนรุ่นครูบารุ่น ก่อนๆจะเล่นมีเส้นนิ้วมือ ชนกันมีเล่นมีฟันสองซีกด้วย นะครับผมพิมพ์พวกนั้นนะครับผมก็เริ่มจะ ลดน้อยลงแล้วจากสนามพระนะครับผมงั้นเดี๋ยวผมจะซูม เดี๋ยวขยับให้ดูใกล้ๆนะครับผม เห็นไหมครับ นี่ เราจะเห็นรอยย่นอยู่นะครับผมท่านผู้ชมครับรู้ว่ามองเห็นหรือเปล่านะครับ ก็คือเลนส์ กล้องตัวนี้นะ มา ไม่สู้ตัวที่อยู่อยู่ที่บ้านนะครับผมตัวอยู่ที่บ้านนี่จะเห็นได้ชัดกว่านะครับ นี่นะครับผมแต่ว่ามีนะ ท่านผู้ชม เราพิจารณาแล้วนะครับผม เห็นไหมครับเส้นตรงปลายนิ้วมือเนี่ย เขาวิ่งชนกันนะครับผมนี่แหละ นี่มีนูนตาพระอินทร์อยู่หน่อยนึงนะครับผมนี่ นี่ตรงนี้นะครับผมที่เขาเรียกว่าตาพระอินทร์นะครับผม นี่นี่ อ่า เห็นไหมครับ แล้วก็มีขีดน้ำตกอยู่สองขีดตรงนี้นะครับผมนี่ เห็นไหมครับ อ่า นี่ข้างหลัง หลังขีดนี่นะครับผมพิมพ์นิยม A นะครับผมควรจะต้องมีนะครับผมแล้วผิวพระ พระองค์นี้เนี่ยนะครับผมลักษณะเป็นพระ แก่ทองลูกบวบนะครับผมแก่ทองลูกบวบนะ อ่า มี มีพี่ท่านหนึ่งนะครับผมได้ สอบถามผมแล้วก็ได้พูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กันเกี่ยวกับ พระหล่อโบราณนะครับผมหลวงพ่อเงินอย่างพิมพ์ขี้ตาที่เป็นพิมพ์ชาวบ้านนะครับเขาบอกว่า ชาวบ้านไม่มีนะครับผมไม่ไม่มี หมายถึงว่า เป็นไปไม่ได้นะก็เลยได้พูดคุยกันก็เลยบอกว่าให้ลองเปรียบเทียบคน สมัยก่อนเขาเก่งนะเก่งมากนะครับผมดูจากงานไม้งานแกะสลักหรือว่างาน เขาเก่งนะครับผมถึงแม้จะเป็นแค่ชาวบ้านธรรมดา นะ วิธีการหล่อวิธีการอะไรเขาสร้างมาก่อนนะครับผมคนรุ่นยุค คน รุ่นเก่านะสร้างคนรุ่นใหม่นะครับผมคนรุ่นใหม่ก็เอา ของวิชาของคนรุ่นเก่าไปต่อยอดให้ดีขึ้นนั่นเองนะครับผมมันมีพิมพ์ชาวบ้านนะครับผม อ่า เห็นไหมครับ อ่าแต่ว่าพิมพ์นิยมเนี่ยนะครับผมหากเป็นพิมพ์ชาวบ้านจริงๆเลย นะครับตามตำราไม่ได้เขียนไว้นะครับผมแต่เซียนบางท่านก็จะมาตีว่าเป็นพิมพ์ชาวบ้านจริงๆพิมพ์นิยมเนี่ยเป็นพระที่ส่งโรงงานแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นจ้างโรงงานทำถึง สองหรือสามรอบนะ อ่าบางท่านบอก ตามตามตามที่ผู้รู้บางท่านบอกไว้ว่ามีถึงสี่รอบ อ่า ที่ให้ อ่ โรงงานไปทำโอ้ดูใบหน้านี่สวยนี่เห็นไหมครับโอ้นี่นี่นี่ผมชอบมากนะในลักษณะของพุทธศิลป์พระที่ ท่านนะ เมตตานะบารมีของท่าน พูดแล้วขนลุกนี่เห็นไหมครับผมท่านมองมาที่เรานะผมชอบมากหลวงพ่อเงิน มนต์เสน่ห์ของหลวงพ่อเงินผมช่างสังเกตจริงๆนะครับผมเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ที่มุมไหนนะบารมีของท่านเนี่ยโอ้สุดยอด อ่าเมื่อกี้เราถึงไหนแล้วถึง อ่า อะไรนะ พระ พิมพ์นิยมจะเป็นพระที่หล่อที่โรงงานแล้วนะครับผม ใช่นะครับผมเป็นพระที่หล่อที่โรงงานเพราะฉะนั้นพิมพ์นิยมเนี่ย ถ้าจะหาเป็นพิมพ์ชาวบ้านจริงๆไม่น่าจะมี แต่ความเป็นไปได้ก็คือไม่ทันท่าน อ่าถ้าเป็นพิมพ์ชาวบ้าน บางองค์ก็จะเป็นลูกศิษย์อย่างเช่นอาจารย์แจ็คนะครับผมหรือว่าอาจารย์ชุ่มนะครับผมที่นำมาหล่อนะครับตอนหลังได้นะครับ เพราะฉะนั้นพิมพ์นิยมเราต้องเล่นให้ถูกตามตำราตามหนังสือนะครับผมตามพิมพ์ของทางวัดที่กำหนดไว้ เป็นที่แน่ชัดนะครับผม ท่านผู้ชมครับ นี่เห็นไหมครับรอยก้น อ่านี่ หลายๆท่านก็ โอ้ ผมว่าพระหลวงพ่อเงินองค์นี้นะครับผม อ่า เลี่ยมทองฝังเพชรได้เลยนะครับผม หากอยากได้รางวัลนะครับผม วัน ที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดผมจะส่งประกวดให้นะครับผมใครอยากได้แบบติดรางวัล นะ ก็บอกได้นะครับผมสามารถไปส่งประกวดได้เพราะว่าเนี่ยใบหูนี่เขาเรียกหูช้างนะครับผมอ่า หูช้างนะครับผม หูช้างจริงๆแล้วอ่ะ มีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับผมหลวงพ่อเงินเนี่ยมีการถกเถียงกันเกี่ยวกับว่า เป็นรูปหลวงพ่อเงินเลยหรือเปล่าหรือว่าเป็นสังกจาย นะครับผมทำไมถึงว่าอย่างนั้นนะครับผมก็เนื่องจากว่า หลวงพ่อเงินนะลักษณะคล้ายๆกับพระสังกจาย นะใบหูที่ยาวนะ ผมจินตนาการเอาในในยุคนั้นนะครับผมคือเราเกิดไม่ทันเนาะ คือโรงงานช่างที่แกะพิมพ์ในโรงงานนะครับผมก็อาจจะนึกนะ นึกถึงทรงของพิมพ์พระ ก็เลยนะแกะนะอาจจะนึกถึงสังฆจายนะครับผมว่ามีใบหูที่ยาวก็เลยแกะพิมพ์ออกมาเป็นอย่างนั้นนะครับผม อ่า คือเห็นไหมครับโอ้โหนี่ พระองค์นี้นะครับมีมนต์เสน่ห์สวยนะครับผมแล้วก็เลี่ยมทองได้นะครับผม โชว์เซียนได้นะครับผม ถ้าอยากได้รางวัลนะครับผม ก็ให้ผมประกวดให้ได้นะครับผมในวันที่ยี่สิบหกที่จะถึงนี้นะครับยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดนะ นะคาดว่าน่าจะได้ รางวัลที่ สามที่สี่เป็นอย่างน้อยนะครับ แต่แต่น่าจะมีรางวัลติดไม้ติดมืออย่างแน่นอนครับผม นี่นี่เห็นไหมครับ นี่ นะครับผมเดี๋ยวองค์ถัดมาเรามาดูที่ พระซุ้มกอพิมพ์ขนมเปี๊ยะกันนะครับผม ท่านผู้ชมครับ พระองค์นี้นะครับผมสภาพใช้นะครับผิวพระค่อนข้างจะเปิดนะครับผมแต่เป็นพระที่ดูแล้วนะครับผมเห็น เม็ดนี่นะแร่มะขามขึ้นทั่วทั้งองค์พระเลยนะครับผมพระที่ใช้แล้วอย่างนี้ผิวพระที่เปิดอย่างนี้ทำให้เราพิจารณาได้ง่ายขึ้นเนื่องจากเราได้เห็นแร่มะขาม มวลสารของพระนะครับผม หากเป็นพระสมเด็จก็จะดูที่มวลสารนะครับผมหากเป็นนี่เราก็จะดูดูแร่ที่ส่วนผสมทำให้เราเห็นและพิจารณาได้ง่ายขึ้นและตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับผมองค์นี้เขาเรียกพิมพ์ขนมเปี๊ยะนะครับผม บางท่านก็บอกว่าเป็นพิมพ์กลาง พิมพ์กลางใช่ครับผม พิมพ์กลางไม่ตัดปีกหรือว่า ตัดปีกนะครับเมื่อไม่ตัดปีกเนี่ยก็เลยกลายเป็นพิมพ์ขนมเปี๊ยะเนี่ยขนมครกขนมเปี๊ยะแบบเรียกกันแบบชาวบ้านนะครับ ผมทำไมถึงนี่ พวกพิมพ์ใหญ่นะหรือว่าพิมพ์ กลางบางองค์นะครับผมที่เขาตัดปีกเนี่ย พระอัดลงไปในแม่พิมพ์แล้วยังไม่ทันได้ทำการตกแต่งหรือว่าตัด แต่งพระเนี่ยก็ นำไปตากให้แห้งเลยหรือ นำไปบรรจุกุทันเลยนะครับผมก็เลยมีปีกที่ล้นออกมานะครับผม ก็เลยเรียกว่าพิมพ์ขนมเปี๊ยะนะครับผมลักษณะอาจจะละไม้คล้ายคลึงกับขนมเปี๊ยะนั่นเองครับผม เห็นไหมครับ เห็นไหมองค์พระเนี่ยเนื้อนี่ออกส้มนะครับผม ดินที่ออกสีส้มๆคือการเผาไฟที่พอดีมากนะครับผมแล้วก็ ดูแล้วเนื้อหานี่สวยงามนะครับผม เห็นแร่มะขามนะผิวผิวผ้าเปิดแล้วก็เห็นแร่มะขามที่สวยนะเป็นหลักการให้พิจารณานะครับผม เห็นไหมครับ พระซุ้มกอเนี่ยจริงๆมีเยอะนะครับผมไม่ใช่มีน้อยนะแต่เซียนมาตีต่างเราเองว่าพระมีน้อย พระซุ้มกอผมถามจากคน กำแพงเพชรเลยนะครับคนทุ่งเศรษฐีเลยนะครับผม ไถนาไปก็เจอนะครับผมหรือว่าขุดคือพระนี่กระจายอยู่ทั่วนะแล้วก็มีหลากหลายกุนะครับผม แต่เซียนนิยมชมชอบกันอยู่แค่ ไม่กี่กุครับผมแต่จริงๆแล้วพระนี่เจอเยอะมากนะครับผม พระซุ้มกอพระทุ่งเศรษฐีนะครับผม คนในพื้นที่บางท่าน ได้บอกไว้ว่ามีเป็นพันๆกุนะครับผมทุกวันนี้เขาก็ยังเจออยู่นะครับผมไม่ใช่ว่าไม่เจอนะครับทุกวันนี้ก็ยังเจอนะครับผมแต่จะเป็นพระที่แตกหักแล้วก็บิ่นแล้วนะครับผม ผม ท่านผู้ชมครับ องค์นี้ก็เป็นองค์สุดท้ายรายการของวันนี้นะครับผม เดี๋ยวผมต้องขออนุญาตนะครับผมจบคลิปก่อนนะครับผมหากชอบยังไงก็ทักเข้ามาพูดคุยกัน นะครับผมสวัสดีครับ